สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสกิน Minecraft นะคะ อันดับแรกต้องมีแอป แอปแป๊บหนึ่ง แอปนี้นะคะ Mod Mods for Minecraft พี อี ตัวนี้เลย ไหน เราจะทิ้งลิงก์ไว้โหลดไว้ใต้ล่างคลิปเลย เข้ามาเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีขึ้นแบบนี้ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะคะ แล้วจะเห็นตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้จะมีให้เลือกน้อยมาก ให้เรากดไปที่คำว่าสกินตรงนี้ เห็นไหม วงกลมไว้ให้แล้ว จากนั้นก็เลือกเอาได้เลย นี่เลือกเอาได้เลยนะคะ มันมีเยอะมากเลยนะ นี่มันจะมีอันที่เป็นแบบนี้บ้างเพราะว่ายังโหลดไม่เสร็จเนาะ เราจะเอาเป็น อะไรดี ในนี้แล้วกันน่ารักดี แล้วกด install ข้างล่างนะคะ หรือว่าติดตั้ง เข้าไปเลย แล้วก็รอโหลดนะคะ แล้วกดไปที่คำว่า set now นะคะ หรือว่า save only แล้วกด set now ไปเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามานะคะ พอเข้ามาแล้วใช่ไหม ก็รอเลย แล้วจากนั้นก็รอมันขึ้นตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม มันจะมีขึ้นแบบนี้เลย ให้เราเข้าไปที่คำว่าโปรไฟล์นะคะ หรือว่าตัวละครของเรานั่นเองตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ รอโหลดแป๊บนึง แล้วก็ รอโหลดเลยจ้า ให้รอโหลดก่อนนะทุกคน รอโหลดก่อน ทุกคนต้องรอโหลดก่อนนะฮะ อันนี้ อันนี้แล้วกัน ตัวนี้นะคะ กดไปที่ตัวของมันเลยนะคะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้เข้าไปเห็นไหมกดเข้าไปแล้ว จากนั้นก็จะรอเลยค่ะ อืม อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะอ่านว่า จากนั้นกดไปที่รูปตรงนี้เลยที่มีคนสองคนซ้อน เอ้ยสามคนซ้อนกันนะคะ กดตรงนี้เลยอันแรก อันแรกตรงนี้กดเข้าไป ก็จะมีขึ้นแบบนี้นะทุกคนที่แรกทุกคนจะขึ้นอันเดียวเนาะ แต่ว่านี้ เราใช้แบบโปรนะทุกคนจะมีแบบหลายอย่างมาก เดี๋ยวเราไปเลือกตัวละคร จะมีหลายอย่างมาก กดตัวนี้นะคะ นี่เสร็จแล้ว แบบนี้เลยทุกคนจะได้แบบนี้เลย อ่ะ แบบนี้เลย จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย